อ่ะมาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Release the Kraken นะคะ ของค่าย Pragmaticplay นะ วันนี้เราอยู่กันกับ LuckyNiki ในทุน สี่พันสอง บาทนะคุณผู้ชม ก็ เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวขอลองปั่นเองก่อนนะคุณผู้ชมสักสามสิบบาทเนาะ ดูลาดราวก่อนนะคะว่ายี่สิบลายนอกเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะคะ คือเวลา ยี่สิบลายนอกเนี่ยคือปั่นข้างนอกอ่ะมีราย รายจ่ายแค่ยี่สิบลายนะคุณผู้ชมแต่เวลาซื้อฟรีเวลาอยู่ในฟรีอ่ะ รายจ่ายจะเป็นสี่สิบลายนะคะ อ่าพิสูจน์แล้วนะคะว่าเกลือนะ ปั่นหมดไปสามร้อยไม่ทอนกูเลยดีมากเลิศ เดี๋ยวซื้อไปที่เบ็ดต่ำสุดหกบาทนะคะคุณผู้ชมหกบาทหกร้อยก็คือหนึ่งร้อยเท่านะคุณผู้ชม หีบอันนี้เปิดเพื่อ เอ่อ เลือก free spin ของเรานะสะสมอ่ะ เดี๋ยวพอไปเจอคำว่าสะสมก็คือมันก็จะหยุดเนี่ยหยุดได้เจ็ดรอบนะคะ เอ่อ วายที่เกิดขึ้นในนี้จะเป็น วายล็อกแบบ วายย้ายนะ เข้ามาแล้วก็คือจะอยู่เลยแต่ว่าจะย้ายไปย้ายมานะคุณผู้ชม อ่า ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะดูเพื่อความบันเทิงความเพลิดเพลินสนุกสนานแค่นั้นพอนะ ส่วนใครที่ เล่นอยู่แล้วนะคะก็ ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะถ้าเกมนี้มันดีมันแตกมันจ่ายก็มาตามมาย้ำกันได้นะคะแต่ถ้า มันไม่จ่ายมันไม่แตกเนี่ย ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะคุณผู้ชมส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานแค่นั้นพอลิ้นจะปิ้นๆหน่อยวันนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เออ Squid in win สควิดก็แค่ระดับปลาหมึกอะนะ ระดับปลาหมึก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะได้แปดแล้วเว้ย ยังไง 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 อีกสี่อัน เออ นึกแล้วต้องจบแค่นี้ ได้แปดรอบนะคะ อืม มาแล้ว วาย อืม ไปอยู่ซะนู่นตัวหลัง ตัวจ่ายแพงสุดก็คือตัวกล่องคาเคนเนี่ยนะ ที่จะเป็นตัวที่จ่ายแพงสุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นฉลามนะ อืม มาอีกตัวหนึ่งละ คูณจะน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมเกมเนี้ยคูณน้อยจริงๆ แต่ว่าตัวฟีเจอร์ที่มันจ่ายมา อย่างตัวแพงตัวคาเคนเนี่ย คือมันจ่ายแพงก็คือจ่ายแพงจริงๆไง อันนี้ก็ใช้โทรศัพท์ อัดคลิปนะคุณผู้ชม คือคอมเสีย คอมเจ๊งนะคะ ยังซ่อมไม่เสร็จนะ ก็มาอัดคลิปในโทรศัพท์กันก่อนนะคะ ก็มันอาจจะมีข้อความอะไรเด้งขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ก็ทำใจนะ อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไง อืม นึกแล้วจบแค่เจ็ด เออ มันไม่คิดจะให้เกินนี้ใช่ไหม มันล็อกเนาะ อืม แม่ ขออีกได้ไหม มาจนมันมาสูงสุดได้กี่ตัววะวายเนี่ย ไม่เคยเห็นจะได้เกินสองตัวสามตัวเลย อืม ได้ลายตัวแพงนะ เนี่ย สามร้อยนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเบ็ดสิบบาทนะ อ่ะ โอเค ติดตัวแพงอีกเหมือนเดิม หกร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ อ่ะ กำไรแปดสิบเจ็ดบาท โอ้ย ซึ้ง เออ สี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด จบ แปด แค่นั้น เออ หมายแรกไม่จ่ายด้วย เออ อืม สองร้อยสี่สิบ อ่า อื้อหือ มันเป็นปลาหมึกเค็ม <laughs> มันเค็มจริงๆนะ เออ มาอีกตัวเว้ย อ้าวได้คาเคนวินด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เออ พันหกสามสิบห้านะคะ ทั้งหมดอ่ะเป็น สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า คุณผู้ชม ก็ได้กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ไม้เมื่อกี้นี้นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย อันเนี้ยลุ้น อ่ะ นึกแล้ว จบ ไม่เคยเปิดได้หมดอ่ะ เออ เปิดหมดแล้วมันได้อะไรเนี่ย แล้วไม้แรกเขาก็จะต้องไม่ให้วายมา เออ หมึกมึงเค็มจริงอ่ะ หมึกเกลือนะ โอ้ย อย่าช้า อย่าหนืดเว้ย โอ้โห มันเว้นช่อง สามตัวแล้วทำงานน้อย อ่ะ สควิดวินนะ สามร้อยสี่สิบ เข้าดี สี่ร้อยสี่สิบ ก็ยังขาดทุนอยู่ ยี่สิบแปด บาท คุณผู้ชม ซ้ำไป อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานแค่นั้นพอนะ มันไม่น่าจะดีอ่ะ ไม่น่าจะมีใครมาตามนะคุณผู้ชมอ่ะ เนี่ยมันก็ไป อืม เจ็ด อยู่แค่นี้ จริงๆ อืม แล้วไม้แรกก็ไม่จ่าย เออ มาอีกสักตัว โอเค มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ไม่จ่าย เออ ร้อยสิบบาทค่ะ เป็นร้อยเจ็ดสิบเจ็ดละ เออ เข้าตัวแพงนะ มอนสเตอร์นะ หกร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คุณผู้ชมก็ยังขาดทุนอยู่ สองร้อย กว่าบาท สองร้อยยี่สิบสาม ซ้ำไปอีก หนึ่งพัน นะจ๊ะ อืม ว่าต้องซูมหลาย มา มา สามละ ห้าละ หกละ เจ็ดละ แปดละ เก้าละ เอา อื้อหือ หีบสุดท้ายมันก็ยังไม่ให้ อยากจะรู้ว่าถ้าเปิดเสร็จปุ๊บมันจะคูณเพิ่มให้อีกไหม อืม ขออีกตวงซิวายอ่ะ ไม่ให้วะ มาอีกตวงแล้วนะคะ โอ้ มาช่วยกันหน่อย เออ มา สควิตอ่ะอีกสามร้อย ไม้สุดท้าย เออ เหมือนเดิมอีกสามร้อยแปดสิบ ก็ขาดทุนแหละ แต่ก็ขาดทุนน้อยหน่อยนะคุณผู้ชม ย้ำไปก่อนอีก หนึ่งพัน นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาละ เอาละ แปด อ่ะ เนี่ย ไม่ถึงแปด อืม แม่ โอเค อื้อหือ โอ้ย สามร้อยสิบเจ็ด โอ้ย เพิ่มนะคะ เป็นพันห้านะ เบ็ดสิบห้าบาทนะคะ เริ่มเบื่อแล้วเนี่ย สอง สี่ อ่ะ เจ็ด เอ้ย มาดีไว้แปด อืม ก็ได้แค่แปดอยู่ดี เออ เออ มาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงใหม่นะคะ วันนี้ไม่ค่อยดีเลยอะ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คุณผู้ชมซื้อไปพันห้าอะ สี่ อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด จบไหมเนี่ย แปด อ่ะ เออ ได้แปด อืม เออ มาหน่อย มาช่วยกันหน่อยเว้ยเฮ้ย อืม รอบสุดท้ายคุณผู้ชม พันห้าจ่ายหกร้อยเก้าสิบ อะไรโกน อะไรโกน เหลือพันห้าแปดสิบเอ็ด ไม้สุดท้ายแล้วนะคะ เหลือแปดสิบเอ็ดแล้ว หมดนี้คือหมดแล้วอะ จบนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม จบแค่แปดจริงๆอะ มันไม่ให้มากกว่านี้แล้วนะ โหมันล็อกเลย ล็อกไปแดกกูเนี่ย สี่ร้อยสิบสอง ไม้แรกเออได้อยู่ เอ้ย มาอีกสักตัวนึง ไม่ลงด้วยนะ โอ้โห เอาเออ เข้าทีเดียวสอง ดีมาก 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 ช่วยกันทำมาหากินหน่อย เออ สวยจัดลงมาอีกตัวหนึ่งด้วยโว้ยครั้งแรกนะที่ได้สี่ตัวคุณผู้ชม ครั้งแรกที่ได้สี่ตัว คราเคน เลิกคุณผู้ชม จบตอนนี้เลิกพอแล้วนะคะ ไม่ไหวจะยื้อแล้วดูแล้วมัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ก็ จบแค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชม มีทุนเข้ามาอยู่ที่ สี่พันสอง บาท ไม้นี้จ่ายมา หกพันเก้าร้อย ซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย กำไรอยู่ที่ ห้าพันสี่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสาม อืม ก็เหลือ เจ็ดพันสอง บาท ก็กำไร สามพัน แค่นี้พอเลิกคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ